อยู่พุ่น
อ๋อ
โอ้ไม่เฝ้าไปใส่วะ
พี่ เห็นอย่างน้อ
เอ้าก็เห็นอยู่ว่าพี่ปลูกต้นมะม่วงเนี่ย
อ๋อ
เออนี่ใหม่
ฮะ
คือว่าเมื่อกี้เนี่ยนะ น้องผู้ชายเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะอยู่ๆก็เป็นลงไปเลย
อ๋อ
พี่ว่ามันดูเหมือนคนไม่ค่อยสบายนะ
อ๋อ พุทรามันบอกว่ามันห่อของใหญ่น่ะจ้ะ
เห็นของใหญ่งั้นเหรอ พี่ว่าไร้สาระว่ะ แต่เออนี่ใหม่
ฮะ
ไหนๆก็มาแล้วก็ช่วยพี่รดน้ำต้นไม้หน่อย
อ๋อ หดน้ำได้จ้ะ
เออ
อืม ยี่ หน่อยก็ของไออินอีก เอ๊ะ ถ้าพุทรามาเห็นของไออินนี่